สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับ ระบบโซลาร์เซลล์ ก็คือวันนี้พายุเข้านะครับ ก็คือแผงจะผลิตได้น้อยมากนะครับ ก็แค่ 1,600 กว่าวัตต์ อันนี้ก็ string แรกก็ 500 กว่าวัตต์ string ที่ 2 ก็ 1,000 วัตต์ ก็ที่นี่จะเป็นระบบ 48 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ลูก ลูกละ 280 แอมป์นะครับ และส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ที่นี่จะใช้ Max Sky 2 เครื่องเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ คือตอนนี้ 2 เครื่องนี้ก็ทำการรุมชาร์จอยู่นะครับ ก็คืออากาศวันนี้ค่อนข้างฟ้าครึ้มนะครับ มีเมฆเยอะ เดี๋ยวดูเครื่องนี้ครับว่าผลิตได้เท่าไหร่ เครื่องนี้ผลิตได้ string ละประมาณ 1,100 ก็ชาร์จอยู่ที่ประมาณ 37 38 แอมป์ประมาณนี้นะครับ และส่วนตัวนี้ก็ชาร์จอยู่ที่ประมาณ 26 แอมป์ สองเครื่องรวมกันก็ประมาณ 60 กว่าแอมป์ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูอากาศข้างนอกนะครับ ว่ามีเมฆเยอะจริงหรือเปล่า อันนี้ครับนี่ก็คืออากาศข้างนอกค่อนข้างมีเมฆเยอะ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ทั้งหมด 25 แผง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโซลาร์เซลล์บ้านสวนของผม